สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับร้านตุ๊กทอ
ตุกทอย
ย วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเป็นเลโก้เนาะตัวนี้เริ่มที่เลโก้หุ่นยนต์กันเลยเนาะรหัสสินค้าคือ K80 นะคะจำนวนชิ้นอยู่ที่ 3,500 ชิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นกันดั้มเนาะพี่วันกันดั้ม
เดี๋ยวเราให้ดู เป็นกันดั้มตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ขนาดของเขาจะค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ ตัวนี้ยี่ห้อ 18K นะคะ Super ขนาดของเขานะคะ ความสูงอยู่ที่ 62 เซนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 48 เซนนะคะ ตัวนี้ใหญ่มากๆเลย แต่ว่างานสวยนะคะ
ใหญ่
งานสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างในกันเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยน้องกี้
เราควรเอาลง
มันบังหน้าเนาะวาง เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
ได้ปะใช่แต่ไม่กล้าไปไหนลองค่ะ ใช้แรงมากเลย
ข้างในจะมี
ค่ะ
ข้างในจะมีแผ่นรองให้อย่างนี้นะคะ ดูจากแผ่นก็รู้แล้วว่ามันใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าแผ่นแบบใหญ่จริง ใหญ่กว่ากระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ข้างในเขาจะมีแถมโปสเตอร์ 3 มิติให้แบบนี้นะคะ ลูกค้าโปสเตอร์ 3 มิติใหญ่มากๆเลย
ต้องงอ
3 มิติแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่ไม่ใช่ข้างหลัง
นี่นะคะ
สวยมากๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาวาง ตรงนี้เลยนะคะ ข้างในก็จะมี 2 กล่องนะคะ เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะแกะข้างในดูเนาะว่ามันจะเป็นประมาณไหน นี่ยังไม่เคยแกะนะคะ จะมาแกะให้ดู เรามีผู้ช่วยแกะด้วยเนาะ วันนี้แกะยากมากเลย เดี๋ยวเทให้ดูเลยเนาะ โอ้ สวยมากๆเลย
เขามีไฟด้วย มีไฟ
ตัวนี้เหมือนมีเป็นแบบคล้ายๆคลิปหนีบเนาะ สายอะไรก็ไม่รู้ ตัวนั้น
ใส่อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ
ข้างในนะคะก็จะเหมือนเดิมเลยเนาะ ตัวนี้จะมีพวก number แยกให้นะคะ ก็จะต่อง่ายเหมือนเดิม เพราะว่าเขาแยก number ให้เหมือนเดิม ง่ายมากๆเลย จะมีแยกให้ประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราให้ดูกล่องนั้นแล้วกัน อีกกล่องนึงเนาะอันนั้นกล่องเบอร์ 1 ใส่ไป เป็นอะไรมากเลย
อันนี้มีสูงสุดถึง number 5 เบอร์ 5
อันนี้มีกล่องเบอร์
เป็นกล่องเบอร์ 2 ใช่
2 ใช่ป่ะ อันนี้ไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะคะเขาให้มาคือ
แทมแทมแทม
แถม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 
แทมแทม เจอแล้ว
นี่ก็มีคู่มือเจอแล้วนะคะ
คู่มือ
คู่มือของน้องสวยมากๆเลย
คู่มือเนาะ
เป็นสมุดนะคะ เป็นสมุดมันจะดูง่ายกว่าเป็นแผ่นธรรมดานะคะ คู่มือ นี่ถ้าเป็นสมุดแบบนี้จะต่อง่ายดูง่ายกว่านะคะ ลูกค้า พรีเมียมนะคะ สวยจริงๆ แล้วไอ้ นี่ number
เขามีเลขให้ดู
1 ถึง 5ใช่ไหม
ใช่
มี1ถึง 5นะคะ ลูกค้าตัวนี้
ตัวนี้เป็น1 2 3
โอเค เดี๋ยวเราเก็บกัน ถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนาะ ตัวนี้จะไม่แพงนะคะ ตัวนี้ไม่แพง ตัวนี้อยู่ 2,900 บาทนะคะ 2,900 บาทเท่านั้น เพียงแค่โปสเตอร์นี่ก็คุ้มแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับราคานี้ 2,900 แค่โปสเตอร์ 3 มิตินี่ก็คุ้มมากๆเลยเนาะ ใช่ไหม คุ้มไหม โอเค เดี๋ยวเราให้ดูก่อน
วิธีการเก็บอาจจะยากนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ เพราะมันมีอุปกรณ์หลายอันนะคะ ข้างใน
แต่ว่าฐานใหญ่มากเลยอะ
ใช่ แผ่นรองแบบใหญ่นะคะ ขนาด ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งได้นะคะ ขนาดของน้อง ของแผ่น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเนาะ30 เซน
มาเริ่มที่การเก็บเข้ากล่องทำแบบนี้
มา เข้าไป
ปกตินะคะ ราคาของเราจะอยู่ที่ 3,200 บาทนะคะ แต่วันนี้เราลดราคาให้เหลือเพียง 2,900 บาทเท่านั้นนะ 2,900 บาทเนาะ
ถูกมากๆเลยนะคะ
ค่ะลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามนะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมใต้ลิงก์ด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้เลยเนาะตรงนี้ค่ะ แล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง jingle bell ด้วยนะคะ
<laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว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 ไม่ทันไรเรามีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วนะคะ จากร้านยายแดงหมูเนื้อแดดเดียวนะคะ เป็นเนื้อเกรด A คุณภาพดีนะคะ อร่อยนุ่มมากสดสะอาดไม่มีสารกันเสียเลยนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำราคาเลยเนาะ
ตัวนี้เป็นหมูแดดเดียวนะคะ ขนาด 200 กรัม 100 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ อันนี้ขนาด 200 กรัม 140 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นถุงใหญ่นะคะ ขนาด 1 โลนะคะ 1,000 กรัมนะคะ ตัวนี้ 500 บาทนะคะ ตัวนี้ ถุงใหญ่มาก
เดี๋ยวฝากสปอนเซอร์ของร้านเราด้วยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ
ยายแดงหมูเนื้อแดดเดียว
เย้